Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปที่พูดจริงๆไม่อยากทำเลย มันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆนะคะ แต่เชื่อว่าทุกคนต้องทำนั่นก็คือ เตรียมสอบนั่นเองนะคะโอ้พูดแล้วน้ำตาจะไหล ก็คือคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็นเขาดาวก่อนสอบ ก็คือตอนนี้เหลือเวลา4วันนะคะ ก็จะเป็นสอบ final นั่นเอง ฉันจะตายแน่ๆเลยวันที่ฉันเรียนไม่เก่งนะทุกคนจะบอกว่าเกรซเป็นคนที่เรียนไม่เก่งเลยนะคะ ก็คือคะแนนอันไหนผ่านเกรด2มาคือดิฉันโอเคแล้ว แต่ว่าแบบมันไม่ใช่ไม่พยายามนะ คือแบบพยายามอยู่ แต่ว่าแบบไม่ไหวแล้ว แบบจะตาย ไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า จะเป็นยังไงนะคะก่อนสอบ ลืมหมดแล้วแหละ พูดจริงๆ อ่ะ ก็อย่างแรกก็คือ จริงๆอ่ะ เรียนเสร็จแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สามารถส่งงานได้ แต่ว่าจริงๆมันส่งได้วันสุดท้ายเมื่อวาน แต่สำหรับบางงานที่ดิฉันค้างจนแบบ โอ้ครูไม่ไหวแล้ว ครูเลยให้ส่งต่อได้นะคะ ก็คือเนี่ย แบบบางวิชาก็คือเกรดมันไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยแบบครูเลยเหมือนแบบอ่ะทำไปเถอะส่งงานมาก็พออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อวานดิฉันได้เคลียร์ไปทั้งหมดเกือบ10งาน ถึงละ10นั่นเอง เพราะว่านั่นแหละดองมาค่อนข้างเยอะนะคะ คือดองแต่พยายามเคลียร์แต่ว่ามันใช้เวลาก็เลย ดองค่อนข้างนานอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดงานให้ดูว่าเราทำไปทั้งหมดกี่งาน แล้วก็ค้างไว้กี่งานกับเหลืออีกกี่งานที่ต้องส่งนะคะ จะตายแล้วไม่ไหวแล้ว ฉันจะลาออกแล้วโรงเรียนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนโหลดแป๊บนึงได้แล้วนี่ อันนี้คืองานทั้งหมดที่ได้ทำไปแล้วนะคะ นี่ดูอ่ะ เยอะ เยอะแบบเยอะมาก คือแบบไม่คิดว่าแบบตลอดชีวิตอะคือโรงเรียนเก่ามากสุดอะงานอะคือ100-200เอง เพราะว่ามันเป็นงานที่ใหญ่แต่ครูให้เวลาแบบประมาณแบบเป็นเดือน2เดือนเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยในการทำ1งานใช่ไหมแต่มันเป็นงานที่ใหญ่ แต่โรงเรียนเนี้ยมันเป็นงานยิบย่อยงานใหญ่ก็มีซึ่งงานใหญ่อะไม่เข้าใจว่าให้เวลาน้อยไปไหม2อาทิตย์แบบเนี้ยคือมันค่อนข้างเวลาน้อยเกินไปอะแล้วมันมีงานซึ่งเฉลี่ยแล้วเดือนเนี้ยไม่ใช่เดือนนี้เทอมตั้งแต่เรียนม.1 มางานประมาณ600งานนะคะ 600 ฉันจะเอาสมองที่ไหนฉันจะเอาเวลาที่ไหนไปนอนคือตลอดเทอม2ประมาณครึ่งเทอมหลังเนี่ยดิฉันนอนแบบตีหนึ่งตีสองทุกวันแล้วตื่นเช้าไปโรงเรียนทำได้ยังไงก่อนจะตายแล้วคือไม่คิดว่ามันจะต้องเรียนหนักถึงขนาดเนี้ยอ่ะเราก็จะมีงานค้างนะคะเมื่อวานมีประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ28งาน ตอนนี้ลดเหลือ 18 งาน ก็คือ 10 งานพอดีนะคะ แล้วก็ยังมี งานที่เมื่อวานเคลียร์ต้องส่งไปประมาณ2งานเฉลี่ยแล้วไม่ใช่10งานทุกคนทำไปประมาณ13งานมั้ง วันเดียวตายแน่ๆ แล้วก็อ่ะ ที่ต้องส่งนะคะ อีก14งานนั่นเอง 14งานวันนี้งานหนึ่งแต่ที่เหลือ เททิ้งให้หมดเลยไม่ไหวแล้ว ก็ประมาณนั้นนะคะที่เราจะต้องทำส่งในวันนี้ประมาณ 4-5 งาน เพราะว่า3งานเป็นงานค้างไปแล้วที่ครูแบบส่งเถอะครูไม่ไหวแล้วครูแบบคงแบบ จะตายกับเกรดนะคะ ก็เดี๋ยวไป เคลียร์งานกันดีกว่าค่ะมา วันนี้เราจะมาเคลียร์ วิชาเฮลกันนะคะ เป็นใบงานซึ่ง โอ้ยจะตายอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว <laughs> เรามาเคลียร์กันดีกว่า ตายแน่ๆ มาก่อนทำงานนอกเรื่องนิดนึง ฟังเพลงค่ะ เยี่ยมเลย
คุณคะตอนนี้เฮลคือเสร็จแล้ว แล้วก็ งานทุกงานตอนนี้คือ เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยหรอก แต่ว่าแบบที่มันจะต้องส่งคือเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้คือเสียงอู้อี้ไม่ไหวแล้ว ก็คือ ต่อไป เราจะมานั่งติวสอบกันนั่นเองนะคะ ดูดิเสียงตายแล้วอะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปติวกันค่ะ วันนี้เราจะเริ่มที่ Science ก่อนนะคะ คือ โอ๊ย <laughs> ขอไปเคลียร์กับตัวเองแป๊บนึง
ทุกคนไม่ไหวแล้วอะมันแบบ คือมันนั่งอ่านตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะเที่ยงคืนแล้วก็คือ ไม่เข้าสมองด้วยทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ไปนอนเถอะพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวไป เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน บ๊ายบาย ทุกคนเช้าอีกวันแล้วนะคะ เมื่อคืนช่างมัน เมื่อคืนคืออ่านไม่เข้าสมองเลย ตอนนี้ก็เลยมาคอกับกินนะคะ แล้วก็นี่คือสรุปทั้งหมดมี 46 หน้าแม่เจ้า ก็คือนั่งอ่านไปยาวๆนะคะ ทุกคนคะก็คือ ติวตอนนี้คือแบบจะตายแล้ว คือไม่ไหวแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เลยกูมานั่งกินขนม นั่นเองนะคะ คือแบบ ดูสภาพน้ำก็ไม่อาบ นั่งติวสิวก็ตอนนี้ก็แบบเพิ่งกดสิวเมื่อวานก็แบบเละเทะ เจ็บมาก แล้วก็ตอนเนี้ย ทั้งสมองและหัวใจก็คือเจ็บมาก คือคิดดูนะ ฉันไม่ชอบพรุ่งนี้ที่สอบไม่ชอบสักวิชาหนึ่ง ตาย หนักกว่าโดนหักอกก็สอบนี่แหละค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปนั่งติวต่อกันดีกว่าค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คืออ่านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถามว่าเข้าใจไหม
เข้าใจ
คือมันจะ จำได้แค่บางเรื่องส่วน แบบคือมันมีคำศัพท์เยอะมากๆเพราะอันนี้มันเป็นชีวะซึ่ง มันคำศัพท์เป็นร้อยเป็นพันคำจำไม่ได้เลยไม่ได้แบบไม่ได้เลยตอนเนี้ย มันช่างน่าเศร้าแต่ว่า คลิปนี้ทุกคนจะอยู่กันถึงตอน สอบจบนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้หรือผลสรุปจะออกมายังไงนั่นเองก็ เดี๋ยวต้องรอลุ้นแล้วแหละ เดี๋ยวจะไปแบบคือตอนเนี้ยพึ่งความรู้มันไม่ได้แล้วทุกคนตอนนี้เราจะไปพึ่งไสยศาสตร์แล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนปุ๊บจะไปบนก่อนอย่างแรกเลยเนี่ย
เอาพวงมาลัยไปไหว้
ก็ เดี๋ยวขอตัวไปอ่านก่อนแต่ว่าตอนนี้เรามานอกเรื่องกินขนมดีกว่าไหม และแล้วก็ถึงเวลาเขาดาวก่อนสอบ <laughs> ตายแน่ๆก็คือตอนนี้เทไทยแล้วหนึ่งเพราะว่าอ่านไม่ทันแล้วก็แบบอ่านไม่เข้าสมองแล้วตอนนี้ล่าสุดอะวิทย์ก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าคิดว่าอาจจะทำได้ก็ได้ไม่รู้เพราะว่าตาอันนี้คือไม่ต้องงงนะหน้ามันเนี่ยเพราะว่าทาครีมมานะคะแล้วแบบมันแฉะมากแต่ว่าแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วทำยังไงดีพรุ่งนี้เดี๋ยวไปไหว้พระเอาละกันก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าที่โรงเรียนดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปถามเพื่อนๆด้วยว่าเป็นยังไงก่อนสอบเนี่ย <laughs> ตายแน่ๆแล้วพรุ่งนี้คือสอบวิทย์ไทย เลขซึ่งไม่ถนัดเลยสักวิชาเดียวสักวิชาเดียวคือเกลียดทั้งหมด แบบ <sighs> เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะไปดูกันชะตาเราจะเป็นยังไงเนาะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าที่เราจะต้องออกไปสอบแล้ว คือจำไม่ได้แล้วว่าการสอบคืออะไร final อะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดที่สอบคือป.2 นะคะก็คือตื่นเต้นอยู่แล้วก็ คิดว่าบางวิชาทำไม่ได้แน่เลยอะ <laughs>
นี่อย่าเขียนชื่อผิดนะรู้เปล่า เขาบางคนนะทำข้อสอบได้อะเขียนชื่อผิดผลคะแนนอะไรอะเลขที่ผิดคะแนนไม่เข้านะ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
พร้อมตอบไหมอ่ะ
ไม่พร้อมเลยไม่แบบไม่เลยน้ำตาตกไปแล้วบนรถ
ไม่ได้ต้องพร้อมถึงจะไม่พร้อมยังไง เกียร์ทั้งสองเกียร์ก็ต้องพร้อม
ดูดิสิวก็ขึ้นเนี่ยเครียด
เกียร์ต้องพร้อมแล้ว
ไม่พร้อม ส่งข้อสอบเปล่ากันไหม
ไม่ไหวบอกไหวไหวบอกไหว <laughs> ก็คือไม่ไหวอะไรแหละ
ก็เดี๋ยวไปอ่านต่ออีกนิดนึงแล้วก็ช่างมาละ <laughs> ป๊าป๊าบอก ตกก็ซ่อมไม่เป็นไร
Same
แต่ว่าแบบพ่อแม่ไม่กดดันนะเรากดดันเองไงบ้า <laughs> น้ำตาไหลเวลาโทรหามาคือมันยากแบบ มากมาก
ยากมากแต่ว่ามาเรียนได้นะทุกคน
<laughs> คือมันยากแบบ
ไม่ใช่ขนาดนั้น
คือพอเรียนออนไลน์สลับกับ onsite ใช่ไหมมันงงมันไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็แบบ
ทำไมไม่มา
มันอยู่ที่แบบ ไม่รู้อ่ะไม่เคยเรียนอย่างเงี้ยแบบ
เอาจริงๆถ้าเกิดเข้าแลบได้เขาว่าข้อตรงแลบน่าจะ
แต่แกไม่ได้สอบมาตั้งแต่อะไรแหละ
ตั้งแต่ป.2 จำไม่ได้แล้วสอบคืออะไรแล้วแบบไม่ชินเลย ก็เดี๋ยวคาบต่อไปไทย
ไม่อ่านแล้วหนังสือ
หนักกว่าวิทย์อีกอะ
นั่งเล่นเกมดีกว่า
กะเดี๋ยวป๊าป๊าบอกจะพามาซ่อม
โอ้ยชิว
ชิวๆน้ำตาแตกมีคนไม่ได้กลุ่ม
เนี่ย
ไม่ไง
1 2 3
ไม่อยากแตกเพราะว่าถึงมันแตกไปมันก็แบบ
มีคนนี้แตกแต่ว่าไม่เยอะ
ไม่ได้อะไรแต่มันได้ระบาย
แต่มันแค่ระบายแต่เขาแบบแต่ไม่สวยทุกคนไม่ใช่อะไร
ดูดิคือพอร้องไห้ปุ๊บหน้าแดงสิวมันก็เห่อะถึงบ้านแล้วนะคะก็คือ ถ่ายตอนสอบเสร็จคาบแรกจนตอนนี้เสร็จทุกวิชากลับบ้านไปแล้วคือเสียน้ำตาไป2 รอบช่างน่าเศร้าแต่ว่าจริงๆสอบวิชาภาษาไทยผิดคาดนิดนึงก็คือมันง่ายกว่าที่คิดไว้นะคะส่วนเลขก็เว้นไป11ข้อชิวๆก็จาก40เว้นไป11สุดยอดไหมคะ
แล้วที่เหลือคิดว่าถูกหมดไหม
นั่นสิ
<laughs> คิดว่าชิว
ไม่แต่ว่าชิวๆเพราะว่าแบบว่าครูบอกว่าถ้าคะแนน final กับคะแนนเก็บอันไหนเยอะกว่าก็เอานั้นไปนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่า รอดเลข
คะแนนเก็บคือได้เกรด4ไปแล้ว
ยังเกรด2ไอ้อย่างงี้นะคือทุกวิชาถ้าผ่านหนึ่งมาคือโอเคหมดเพราะว่าโดนหักคะแนนไปเยอะมากแต่ละงานก็คืองงว่านี่ทำอะไรผิดหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามารอลุ้นเกรดทีหลังดีกว่านะคะว่ามันจะเท่าไหร่พรุ่งนี้หยุดอ่านหนังสือแล้วก็เดี๋ยวต่ออีกวันก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายติดตามชมวันสอบอีกวันหนึ่งอาจจะถ่ายคลิป vlog ก็ได้เพราะว่าตอนเย็นมีต่อกับเพื่อนนะคะก็เดี๋ยวติดตามชมได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายมา